สวัสดีครับ ที่นี่ร้านจุนบิ๊กไบค์มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาเซอร์วิสให้กับ Yamaha YZF-R15 นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้ก็จะมีทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลังให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ลุย โอเค ก็สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ เซอร์วิสให้เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย